สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมPokemon Unite นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนครับมาดูมุม skill ครับวิธีการเล่นเจ้า Inteleon กันนะครับก็เป็นโปเกมอนสายโจมตี Attacker นะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามานะครับดูมุม skill ของ Inteleon กันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกันนะครับผมตรงนี้ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับในส่วนของ สายนะครับตีเร็วกันดีกว่านะครับสายตีเร็วนะครับออกอาวุธเร็วกันนะครับผมก็เรามาเริ่มกันที่นะครับBasic Attack นะครับก็จะเป็นการ Boost Damage นะครับในการโจมตีครั้งที่3โอเคนะประมาณนี้แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับผม ในส่วนของ Passive Skill เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของเรื่องการเพิ่มนะครับอัตราการติดครินะครับเมื่อเราตีติดคริแล้วเนี่ยจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมี skill พรางตัวนะครับผม ถ้าเรายืนอยู่ข้างๆกำแพงเนี่ยมันจะมีนะครับ พรางตัวเป็นสีนี่ครับใสๆหน่อยนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับ มันจะมีแถบนะครับอยู่ stack อยู่3อันนะครับที่จะอยู่ตรงใต้ SP นะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็น stack ของการติดครินะครับมันจะสะสมได้สูงสุดถึง3 stack นะครับ เมื่อเรากดใช้งานเนี่ยนะครับมันก็จะลดลงถูกไหมฮะนี่ครับติดคริเห็นไหมฮะ พอไม่มีคริแล้วเราก็กลับเข้าไปใหม่ได้นะครับมันก็จะพรางตัว เห็นไหมครับบาง stack มันจะขึ้นเห็นไหม โอเคไหมประมาณนี้นะครับผม นี่คือ passive skill ของมันเนาะ โอเคเรามาดูนะครับ skill แบบปกติกันบ้างแล้วกันนะครับผมตรงนี้ skill ปืนฉีดน้ำนะครับก็เป็นการสร้าง damage นะครับในการยิงปืนฉีดน้ำใส่เป้าหมายนะครับในทิศทางที่กำหนดเนาะแล้วก็มี cooldown ปกติเลยนะครับผมส่วน skill ที่2เนี่ยนะครับ อ้อนด้วยสายตาเนี่ยนะครับที่เป็นลูกตาใช่ไหมครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการลดพลังโจมตีนะครับของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เพิ่ม speed ให้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวดูนะ ปุ้งเห็นไหมครับเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นไหมมันจะมี booster อยู่หลังตัวละครเราเห็นปะ ผมยิง นะครับให้ดูอีกทีหนึ่ง ปึ้งเห็นไหมครับเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะประมาณนี้นะครับผมทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับมันก็จะได้ stack ในส่วนของ critical ด้วยนะครับผมตรงนี้ โอเคประมาณนี้ครับโอเคเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับผมตรงนี้ พอเราวิ่งมาถึงนะครับเล่นมาถึงเลเวล5นะฮะก็จะสามารถอัปเกรดได้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็น Acrobatic นะครับสายนี้ก็จะเป็นสายตีไวนะครับ skill นี้เนี่ยนะครับก็จะทำการล่อนไปในทิศทางที่กำหนดนะฮะเดี๋ยวนะ นี่แล้วเราก็ทำการขยับตำแหน่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราล่อนไปตรง ทิศทางที่มีพวกกำแพงนะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ ให้ดูนะถ้าเกิดว่าเราล่อนไปทางทิศกำแพงนะครับ มันจะเป็นการกระโดดเห็นไหมครับ นะครับผมตรงนี้นะ นี่ครับเราสามารถเลือกนะครับ ทิศทางในการสะท้อนได้ตลอดเวลาไหม เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กดทิศทางนะครับมันจะกระโดดไปฝั่งตรงข้ามเลย เห็นไหมแต่ถ้าเรากดทิศทางนะเนี้ยมันจะกระโดดมาข้างหลังได้ นะมีขยับสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ อะไรประมาณนี้นะครับผมทุกครั้งที่เราการทำการออก skill เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นี้นะครับตรงกำแพงเนี่ยเราจะได้ stack critical หนึ่งแต้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill นี้นะครับโดนเป้าหมายเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น2แต้มเลยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ skill ให้หมดก่อนแล้วกัน ใช้ skill ให้หมดนะ เดี๋ยวเราใช้นะครับในส่วนของกำแพงก่อน นี่ครับถ้าโดนเป้าหมายได้2แต้มเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่กำแพงนะครับ เห็นไหมจะได้แค่ stack เดียวเห็นไหม เห็นปะโอเคปะประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำ damage ถ้า acrobatic ใส่เป้าหมายเนี่ยเป้าหมายจะติด slow ด้วย เห็นไหมครับเป้าหมายจะเดินช้าเห็นไหม แน่นอนครับเราได้ stack 2แถวแน่นอน ต่อมานะครับเมื่อเราเลเวล7นะครับก็จะได้เป็น Aqua Break นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ยิงกระสุนน้ำใส่เป้าหมายนะครับผมทำ damage ต่อเนื่องนะครับผม นะครับก็อัตราการติด cri นี่คือแทบทุกดอกนะครับผมค่อนข้างดีเราสามารถที่จะ เคลื่อนที่แล้วก็ยิงไปได้ด้วยนะครับ นี่ฮะสุดยอดเลยนะครับ ลักษณะจะเหมือนยิงโครงงานแล้วก็ skill นี้สามารถใช้ combo กับท่า acrobatic ได้เลยปะ เห็นไหมครับสามารถใช้ซ้อนกันได้ ค่อนข้างเก่งเลยเดียวผมมองว่า สายตีเร็วครับเป็นสายที่เน้นทำ crit damage นะครับผม ตีไวมากๆเห็นปะ ดูดิ crit แทบทุกดอกเลยนะครับสามารถใช้ combo กันได้เสมอนะครับผมตัวนี้ พอเราเล่นมาถึงเลเวล9นะครับก็สามารถใช้ Unite Move ได้นะครับผม skill ของ Unite Move เนี่ยเป็น skill การเปิดเบิกเนตรนะครับผมนี่ศัตรูที่ซ่อนอยู่นะครับตามพวกไม้ต่างๆเนี่ยมันจะถูกมองเห็นทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นไอคอนสีส้มๆนะสมมุตินะฮะสมมุติเป้าหมายซ่อนอยู่นะครับเนี่ย มันจะเจอเป้าหมายเลยมันจะเป็นพลังงานสีส้มๆถูกไหมครับตรงนี้นะแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยจะทำให้เดินเร็วขึ้นนะครับผม นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับค่อนข้างเก่งนะครับตรงนี้ สายนี้เล่นง่ายมากนะครับสำหรับใครที่เล่นไม่ค่อยเป็นเนี่ยสายนี้คือแนะนำให้เล่นก่อนเลยอีกสายนึงเนี่ยมันจะเป็นสาย snipe นะครับผมก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่สายนี้เล่นง่ายมากๆนะครับ เน้น cri เป็นหลักนะฮะ ในส่วนของ Aqua Break Plus เนี่ยนะครับก็จะยิงกระสุนได้เยอะขึ้นนะครับ นะฮะเพิ่ม damage แล้วก็ยิงกระสุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับดูดิโคตรเถื่อนนะครับ ดูครับ ดูครับเบิกเนตรไปเลยเดินเร็ว เบิกเนตรนี่ยิงครับดูครับ ค่อนข้างเถื่อนนะฮะผมโอ้โหโคตรโกงเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผม เล่นง่ายมากๆนะครับสำหรับสายนี้โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันสักตาหนึ่งนะครับผมตรงนี้ ก็เดี๋ยวเลือกเป็น Inteleon นะครับผม เจ้า นี่เลยตัวนี้นะครับ นะในส่วนของอาวุธเนี่ยนะครับผมก็ใส่เซตนี้เลยนะครับก็เป็นเซตคลินะครับผม มันจะมีเซตแนะนำด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ตามมันก็ได้นะครับผมตัวนี้ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนชิ้นหนึ่งนะครับผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วใส่ในส่วนของนี่เลยนะครับ scope lens นะครับ แบบนี้นะครับผมจะใช้แบบนี้นะฮะแล้วก็ speed up โอเคนะประมาณนี้นะฮะสายที่เล่นก็อย่างที่บอกแล้วนะครับก็จะเล่นสายยิงเร็วนะครับผม โอเคในส่วนของเหรียญเนี่ยนะครับถ้าใส่เป็นเหรียญติดคลิได้ก็จะดีมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าโคตรมันนะครับผมสายนี้ นะครับยิงเร็วนะครับผมและคลิหนักมากๆนะฮะต้องลองดูกันนะครับผม มาจัดกันหน่อยนึงนะครับ สายเนี้ยสำหรับคนที่นะฮะมาเล่นใหม่เนี่ยแล้ว ยังไม่ค่อยเก่งมากเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ มันจะเหมือนเกงโคงะอาการเดียวกันเลยลักษณะเล่นง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาตัวรอดครับผมไป ก็เดี๋ยวใช้ skill ปืนฉีดน้ำมันก่อนเลยวิ่งเลยล่างครับ ยิงแม่งก่อนเลยครับปุ๊บปุ๊บเข้าไป โอเคครับนี่ฮ่าฮ่า ไปกับฮิโตะไงครับ น้ำกับไฟไปด้วยกันนะครับผม ก็เล่นง่ายนะตัวที่ตีระยะไกลอ่ะมันเล่นง่ายมากๆนะครับ เอื้อโดนครับผม นะครับ พากันเก็บทีละตัวนะฮะ นี่โดนไปดิเอาละครับ skill นี้มาแล้วครับ skill นี้ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ลดการโจมตีเป้าหมายลงนะครับผม เอาไหมเขาไม่ยิงต่อวะ โอเคเปิดฉีดน้ำเดี๋ยวรอเปลี่ยนร่างก่อนนะฮะเดี๋ยว up skill นะครับตีเร็วกันนะครับ acrobatic อะนะฮะสายนั้น ปุ้งเอาเลยครับ โอ้โดนแล้วโดนแล้วอย่าทะลึ่งเข้าไปทำไมเราโอ้โห เกือบโดนนะนี่ไงโอเคดีนะครับ แม่งเปิดไอ้นั่นเว้ย นี่ไงงงไปดิงงไปดิโดนครับวาตาชิระกะโดนดิฮะ โดนดิเฮ้ยโดนครับไม่รอดนะ ดูมันดูมันโอเค จะเปลี่ยนร่างแล้วเอ้ยโอ้โหแอปโซงานงอกแล้วอย่าเข้าไปเด็ดขาด จุ๊บจุ๊บทันครับ โอเค เฮ้ยเข้าป้อมก่อนเพื่อนเข้าป้อมก่อนเข้าป้อมก่อน เรียกว่าโลแตกครับ เรายิงตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเก็บกองนี้ก่อนเลยเก็บเจทลิสก่อนนะครับ กองนี้เนี่ยจะให้ EXP เอาเปลี่ยนร่างกันหมดแล้วอะนะครับเรายังไม่เปลี่ยนร่างเลยนะครับโอ้ยบ้าบอ เฮ้ยโอ้ยโหแม่งมาอย่างไว นี่แหละเข้ามาก็โดนนะครับบอกก่อนเลยอย่านะอย่าทะลึ่งนะครับอย่าทะลึ่งเรียบร้อยครับผม <laughs> ไปครับโอ้ย นี่อะไรอะไรอะไร เอาดีครับไม่มีคนก็เสร็จเอ้ยโอ้โหไม่ทันครับโดนแล้ว เรียบร้อยครับ มันแอบแฝงอยู่ครับมันซ่อนอยู่นะ เรายังไม่ได้ใช้ skill พรางตัวเลยนะครับ แอบพรางตัวนิดนึงไง ยิงข้ามแพงครับพรางตัวพรางตัวนี่ครับใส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  <laughs> แล้วแต่คีด้วยฮะมันยิงคีทุกดอกอ่ะยิงแรงจริงนะครับ เอาอะไรอะไรมาไหมมาไหมนี่คีไปดิคีไปดิคีไปดิเฮ้ย อะไรเข้ามาทำไมเผาไปดิเผาไหม <laughs> โดนครับ โดนครับ จูเข้าไปนี่ยิงเข้าตูดครับผมสุดยอด เฮ้ยเร็วๆทันไหม เรียบร้อยจึงเอาละโคเปติกแล้วครับมาแล้วนี่กระโดดเหยียบหัวเหยียบหัวแล้วยิงเหยียบหัวแล้วยิง <laughs> เอาหัวเลยอะ เหยียบหัวแล้วยิงครับ โดนเอ้ยมาแล้วมันมาแล้วกระโดดปุ๊บปุ๊บกระโดดเหยียบหัว นี่ยิงซ้ำด้วยครับ มันก็เป็น skill ที่ไว้หนีด้วยนะมันจะเหมือน Fell Stinger นะครับอีกสายหนึ่งนะฮะอีกสายหนึ่งก็ยิงติดกำแพงแล้ววิ่งหนีได้อันนี้ก็กระโดดข้ามหัวหนีได้เหมือนกัน ทำ damage ไปด้วยหนีไปด้วยนะครับ แล้วแต่เทคนิคการเล่นแต่ละคนแล้วกัน นะครับมันก็เป็นการเหยียบหัวทำ damage อะแล้วก็ชิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคมาแล้วครับถ้า Aqua Break มาแล้วครับนี่แหละยิงรัวๆไปดิครับพี่น้อง ปืนกลรัวๆปืนกลรัวๆนี่ครับยิงตุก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 เอ้ยโตไปดิครับ slow motion เลยตอนนี้ครับ15 แต้มขอเลย ชั่ว มาครับไปกันต่อเลยนะครับข้างล่างมีนะครับพังตัวพังตัว เอาครับนี่โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิยิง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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อย่าโดนไปดิลากมาลากมาเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิ นี่กระโดดเหยียบหัวครับยิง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 โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยครับบอกแค่นี้แหละ เฮ้ยช่วยหน่อยดิโอ้โหชีวิต ตายละ โอ้ยไม่มีใครมาช่วยเลยอะไรกันวะเนี่ย เล่นเป็นกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมปล่อยผมอยู่คนเดียววะ ไอเราก็ประจำข้างล่างแต่ไม่มีใครมาช่วยเลยเฮ้ย skin ลิซาโดโคตรเท่เลยครับ เอาละครับชูเลย โอเค ไม่มีใครเล่นก็ไม่เอาก็ได้เอ้ยนี่ไงมาแล้วมันลงมาแล้วโอ้โห กว่าจะลงมาได้นี่ครับโอเค ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกันโอเคครับเรายิงเลจิได้ครับได้โล่นะ เฮ้ยอะไรอะไรนี่ครับเบิกเนตรครับโดนไปดิโดนไปดิเบิกเนตรไปดิมันซ่อนไม่รอดหรอก โอเคชุดเลยครับ11แต้ม เจ๋งบอมแตกแล้วเรียบร้อยยิงไปดิครับไม่รอดหรอกครับบอกแค่นี้แหละ นี่วาตาชิระกะเรียบร้อยใสๆ เรียบร้อยครับป้อมแตกแล้วโอเคอีกนิดเดียวโอเคโอ้โหแจ่มว่ะเพื่อนไปลุยกันต่อเลย เฮ้ยโอ้โหแม่งใช้นั่นเว้ยโล่เว้ยนี่อะไรอะไรเฮ้ยโอ้โหแม่งหนีไม่ได้เอาดิเอาดิเอาดิมาดิครับโดนดิครับขี่ไปดิขี่ไปดิขี่ไปดิสแต็กเต็มเว้ยโดนครับเรียบร้อยตัวแตกครับเล่นโคตรง่ายฮะสายนี้เฮ้ยวาตาชิระกะแม่งเฝ้าป้อมนี่อย่าเฝ้าป้อมเหรอได้ข่าวว่าเฝ้าป้อมเหรอจ๊ะ เฝ้าป้อมเหรอจ๊ะนี่เหยียบหัวยิงครับเหยียบหัวแล้วยิง เรียบร้อยครับ11คะแนนชุดไปเลย ไปแล้วมาแล้วครับมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่เหยียบหัวแล้วเอ้ย เอาดิยังไงเฮ้ยโอ้โหเอฟโซมาช่วยเฮ้ยเอฟโซมาช่วยโอ้โหงานเข้าแล้ว นี่ไงนี่ไงอุ้ยโดนครับ เกือบครับเกือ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 บ โอเคครับ โอเค อยู่ในมุกโอเค เอาดิเอาดิเอาดิแรงอ่ะรู้ได้ข่าวว่ายิงแรง เฮ้ยงานเข้าแล้ว โดนดิครับโดนดิครับถอยมาทำไมแล้วโอ้โหโดนไปดิ โดนไปดิโดนไปดิ มาทำไมครับได้ข่าว เอาละครับ ไม่มีคนฮะจัดเลยครับ ชูด ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมากครับสายนี้ครับใครเล่นไม่เฮ้ยมาแล้วแม่งใหม่ก็ ไม่ยิงไม่ดี <laughs> มี slow motion ด้วย ยังไงยังไงโห frame rate ตกเลยครับแม่งกระตุกจัดอะบอกแค่นี้ เดี๋ยวเก็บมอนแถวนี้ก่อนนะ โอเค มาดิ ยังไงยังไง เฮ้ยเวรกรรมแล้วงานเข้าแล้ว เฮ้ยแม่งได้โล่อะเวรกรรมแม่งใช้ ulti เฮ้ยโดนแล้ว เฮ้ย2 แต้มก็ได้วะไป เดี๋ยวผมเข้าป่าก่อนนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยเวรกรรมแม่งมาแล้ว มันเห็นปะวะ เก็บลากิรอนแถวนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะยังไม่เห็นเราเลย ต้องพรางตัวในป่า <laughs> แอบพรางตัวในป่าก่อน ใช้ก่อนแล้วกันได้เลือดนะ ไม่มีคนก็ใช้ก่อนได้ครับนี่ครับแอบก่อน ก็มองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคนครับไอ้ดิ2 ป้อมแล้ว เฮ้ยงานเข้าแม่งเห็นแล้วแม่งเห็นแล้วแม่งเห็นแล้ว งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนลุมว่ะ โอ้โหแจ่มว่ะแจ่มว่ะเอาดิเอาดิ สู้ดิโอ้โหสุดยอดครับ โอ้แม่งโคตรแท็กอ่ะ เจ้าปูครับสุดยอดครับ โอ้โหมาได้ทันเวลา คือมาถูกที่ถูกเวลาพอดีเลย กำลังต้องการคนช่วยเหลือพอดีเลยครับ โผล่มาพอดีเลยนะฮะรอดไป เดี๋ยวไปเลนบนบ้างนี่ เอาละครับเกิดมาหนึ่งตัวละมอนนะครับ ยิงครับยิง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 โอ้โหแม่งยิงโคตรแรงเลย โอ้โหดูครับไปครับอินเทเลียนนะ ครับชุดก่อนนะครับแอบก่อนนะแอบก่อนนะเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็นมันอยู่ข้างบนใช่ไหม เอาดิเอาดิ โดนนี่ครับอยู่ในป้อมเหรอเฮ้ยงานเข้าแม่งไม่ตายอ้าวโอ้โหรอดว่ะ เกือบนะเมื่อกี้ เอาละครับเบคอซ่ามาครับไปดีรออะไรลง ไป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  เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วไปด้วยไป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  ยิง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 สอยจากระยะไกลสอยจากระยะไกลเข้าไปในวงใน ยิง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 เรียบร้อยวู้เราเป็นคนฆ่าได้เว้ยโอ้โหเราเป็นคนคิวได้ครับ สอยอยู่ด้านหลัง <laughs> วู้สุดยอดเรียบร้อยเอาไปดี60แต้มเรียบร้อยครับยิงสอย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 อะไรอะไรอะไร คนละชั้นกันครับผมเรียบร้อยป้อมแตกไปอีกหนึ่งครับผม <laughs> โอ้โห แม่งโคตรเถื่อนเลยว่ะ อินเทเรียนนะฮะผม นี่ครับ ใครที่เล่นไม่เป็นนะฮะหรือหน้าใหม่นะครับสามารถเล่นตัวนี้ได้เลยนะครับเล่นโคตรง่ายนะบอกก่อนเลยนะครับตรงนี้ อ่ะเรานำขาดอ่ะบอกแค่นี้แหละนะครับไปแจมกันข้างบนดีกว่าเพื่อน จัดไปอีก เบิกแม่ไปเลยครับ โดนครับสอยแม่งอยู่หน้าป้อมเลยล่ะเรียบร้อยเก็บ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 ไป โอ้โหแบบว่าเถื่อนๆอ่ะเอ้ยอะไรวะ อะไรเพื่อนอะไรอะไร โอ้ยโคตรเถื่อนเลยอ่ะ สุดยอดครับมา นี่ครับสายนี้แม่งเถื่อนจริงเดี๋ยว ถ้าใครอยากดูสายสไนจะเล่นให้ดูอีกสายหนึ่งนะสายสไนเน้นยิงแรงครับยิงคมนะฮะ แต่ต้องยิงให้แม่นก็พอครับอ้าวมาสองอ่ะดิเอาดิเอาดิมาสองก็จัดดิครับผมจะเอ้ยงานเข้าแล้วโอ้ย โอ้ยโดนสอยครับโอเคชนะครับโอ้โหเขาทำอะไรกันอยู่ครับเขาทำอะไรกันอยู่มาละหนึ่งมาละสอง โอเค อ่ะโอเคชนะอยู่ครับ โอ้โหมันจัดนะครับสายนี้โคตรเถื่อนนะครับ ยิงเร็วยิงครินะครับเล่นง่ายมากนะครับสำหรับสายนี้นะครับเอาไปเล่นไต่แรงได้เลยนะครับ ชนะง่ายมากเล่นนี้ เรามาลุ้นกันเรา MVP หรือเปล่านะครับ โอ้โหคะแนนแบบขาดร้อยมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ผม MVP ครับ <laughs> โอ้โห MVP ครับผมเมื่อกี้239นะครับโอ้โห จัดไปเลยครับ MVP ไป1ฮะ MVP ไป1ครับลูกพี่ โอ้โห นี่ครับสุดยอดเลยนะฮะก็ทำ damage ไป 70,000 กว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามาคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ